พากัน หิวข้าวบ่ได้เลย โอ้ ตกใหญ่นึงทุกคนเลย ใส่กะปิลองเบิ่งคือหนูใหญ่โลด ตกใหญ่ เก่งคักแต่ทางมาเลย กราบทักทายสบายดีทุกคน นี่ก็มาพบกับใจคือเก้าทุกคนเลย หายหน้าหายตาไปหลายมื้อ ในการที่ใจจะพาทุกคนไปใส่กับดักทุกคนเลย เพราะว่าเขาเห็น หนูพุกกินมันในโชนมันนี่แหละ โอ้กินเป็นทางเลยทุกคนเลย ไปติดตามมึงนะ เยอะกะค่อยเอา เอามันได้มันผสม ห้ำอ่อน แล้วก็ผสมน้ำยาซักผ้าน้ำ แล้วก็กะปิค่อยใส่ไปใส่ลองเบิ้งนะว่าจะเห็นผลบ่นะ เพราะว่าค่อยเอากะปิใส่น้ำลองเบิ้งนะบ่เคยเอาใส่กับใส่ลองเบิ้ง เพราะว่ามันมีรสชาติกุ้งนะ ลองเบิ้งว่ามันสิมีผลบ่ ติดตามมึงเดี๋ยวค่อยสิถ่ายให้ตอนยามแล้วก็ตอนใช้เลยทุกคนเลยมัน ตอนยามก็มื้ออื่นเช้าอีกนะ ค่อยสิ โอ้ส่วนมันมันหกทุกคนเอ้ย หนูก็เลยมาเฮ็ดเบาเฮ็ดโบใช่ อืมทุกคนมันกินนะ อืม นี่ มันกินไม่ไหม้อยู่เลยนี่ ลองเยื่อไหมลองเบิ่งก่อนทุกคนเลย เยื่อกับบ่เคยลองอีกเทื่อแล้ว ใส่กะปินำ ให้มันมีกลิ่นนะกะปิมันกลิ่นแรงนะ ใส่นี่ทุกคนเลย อาจจะไปเลาะใส่ดังไม้ก่อนบัดนี้ อ๋อตัวนี้ทุกคน อ๋อต้องเฮ็ดตัวกระโดดนะ อือหือเตะๆอยู่ คักอีหลีนี่ อืม แห้งขนาด ใส่ด่างต่อไปทุกคนได้ปะเนี่ย ใช้ทางมันนี่แหละไปเลย มันสิบ่มาเที่ยววะเนาะ มันกินเป็นต้นนี่ป้อทุกคนอ่ะเงานี่ก็ กินนี่ละ ใหม่อยู่นี่ กินรีกูเลย แต่ก็ท้าลุ้นนะมื้ออื่นเช้า ว่าสิหมานบ่ทุกคนเลย ว่าเหยื่อที่เฮา ผสมมานี่มันสิกินบ่นะเพราะว่าเขาใส่กะปิ ผสมน้ำ เงานี่ก็ กินมัน เฮ้ย โอ้ย กระเด็นเลย มันกินหมดละต้นแถวนี้ก็ ทางมันคักขนาด ใช่ครับหมดแล้วทุกคนเลยมาได้ถ่ายให้ทุกคนเบิ่งนะ เดี๋ยวก็มื้ออื่นเช้าคอยถ่ายให้ทุกคนเบิ่งต่อนะตอนยามมานี่ เมื่อกี้คอยใส่กะหมดละกลับกะมีอยู่สิบสองด่าง ถ้าติดตามเบิ่งกันมื้ออื่นเช้าทุกคนเลย ทักทายทุกคนนี่เป็นช่วงเช้าอยู่นะ เป็นเวลาเจ็ดโมง คอยกะสิเลาะพยายามกับดักนะ เพราะว่าใส่ไว้เมื่อวานนี้ยังพยายามอยู่ ไปติดตามเบิ่งกันก็ได้ ใกล้ชิฮอดโซนมันแล้วเพราะว่าค่อยมามาเปิดคลิปอยู่หน้าตอนเช้า ไปลุ้นเบิ่งน้ำกันทุกคนเด้อ ว่าสิมีด่างหมานบ่นะ มื้อนี้มันสิมีแต้มบ่มื้อนี้ อ้าว หลุดทุกคนเอ้ย พี่ ลากหมดพี่ อืมใช่อยู่แต่พี่ละนะ โอ้เสียของเลย ดังแรกก็หลุดไปแล้ว ติดตามอีกทุกคนเลย โอ้ตกตกใหญ่หนึ่งทุกคน เห็นไหมพ่อ อ๋อหนูพุกใหญ่หนูพุกใหญ่ โอ้ อ้าว ด่างหนึงก็บ่เห็นครับ อ๋อตกใหญ่หนึ่งทุกคนเลย อ๋อ ก็สิเอาไปเลี้ยงทุกคนเลยมันยังมีชีวิตอยู่นะ สิเอาไปเลี้ยงก่อน ตัวใหญ่เลย โอ้หมันมัน มุนมัดแถวนี่ ดีแต่มันบ่ไปนะ ไปดูนี่ทุกคนเลยขอใช้เลาะไปพู โอ้เยอะนี่เห็นผลได้ หอมกะปินะ ครั้งแรกว่าเสียไปเลี้ยงทุกคนเลยแต่ก็บ่รอดละ เอาก็เสียไป กินเลยเป็นอาหารเท่านั้นแหละมื้อนี้ครับ อ๋อมันกลับมากินดีทุกคนตัวนี้ กินคืนนี่นี่แต่เมื่อวานนี่นะกินอยู่นี่ คอยใช้นี่เมื่อวานนะแต่บ่บ่กินนะ แต่มากินตัวใหม่นี่ เอาไปลุ้นนี่ทุกคนเลย หกรีแถวนี่ ไปลุ้นเบิ่งว่ามันสิได้จักแต้มไหมทุกคนเอ้ย อืม มาถึงเนี่ยทางนะทุกคน เก่งแต่ได้ตัวนี้นะแต่มันบอกกินนะ เอา โอ้หลุดทุกคนเอ้ย แม่งอันนี้ถือแม่ง <laughs> เออนั่นนี่ก็มีเว้ย อ๋อหนูเห็ดนะทุกคน นี่มดแถวเลย ผู้กัดทดในผู้ อือหือ แถวนี่หมดเลยทุกคนเลย บ้านนี่บ่เห็นได้นี่นะ อ๋อหูใหญ่ขนาดนี้ ไม่อยู่หูนี่มันทันเข้าเลยทุกคนเลย ที่นี่แหละหนูนี่ ว่านนี่บ่เห็นตอนใส่กลับนะ สรุปกะกลับมาหมดแล้วทุกคนเลย ในแต้มหนึงแต่มันก็คุ้มเลยเพราะว่ามันเป็นตัวใหญ่นะ เอาสิกลับไปเทงก็มัน ได้มาตัวใหญ่นี่คุ้มแห้งทุกคนเลย เยอะมันก็เห็นผลอยู่ทุกคนเลยเพราะว่ามันมีกลิ่นหอมนะ สิได้เห็ดยูดกินได้ตัวนี้นะเอาสิโคกินตัวใหญ่แห้งนี่ มาก็ออกลูกทุกคนเลยใหญ่เต็มแล้วนี่ พากัน หิวข้าวบ่ได้เลย สองสี่ได้หกโตพวก เอาก็ได้เห็ดยูดกินได้ป่ะนี่ทุกคนเลย เอาสิโคกินทุกคนเลย ใหญ่นี่เอาสิจี้โคคัก ว่าจะขึ้นไปเฮ็ดกินอยู่เทงละลบมันแห้งอยู่เทงบุ หนังไฟเนี้ยเฮาดังตารางนี่มันง่ายกว่า เปลี่ยนเยอะนี่เห็นผลทุกคนเอ้ย ใส่กะปิลองเบิ่งคือหนูใหญ่โลด ลกเนี่ย โคใส่ต้นหอมผักชีก็แซ่บนะ มาแล้ว คึมๆคือฝนจะตกนี่ปู้ทุกคนเลย มีเห็นตะเว้นเลยวันนี้นะคือฝนจะตกนี่ เฮ็ดกินยากะได้พากันขุดมันทุกคนเลย เหาะมาขุดมันมื้อนี้ มาบ่หลายวันนี้มาสามคน บ่าวผู้ไทยน้อยก็บ่ได้มาวันนี้แม่ก็บ่ได้มาแม่เพิ่นบ่สบาย คึมคักอะไรมื้อนี้ทุกคนเลย แซ่บๆแน่นอนมื้อนี้ เพื่อสิได้หนูตัวใหญ่ตัวหนึงโอ้หายากนะ ช่วงนี้มันมีลมทุกคนถ้าบ่มีลมนะก้านก็ได้เลยหนูนี่นะ ผักก็งามปานนั้นนะ แม่มันปุ ใส่กระเทียมนำ ใส่พริก เผ็ดได้จังแซ่บบ่เผ็ดบ่แซ่บทุกคนเลย ใส่เกลือนำ โอ้ยมาหน่อยนี่ ยังใส่หิวข้าว แล้วแล้วค่อยเกลือมัน ใส่หลายแซ่บหลายใส่น้อยแซ่บน้อยทุกคนเลย ตะไคร้ก็ใส่ด้วยตะไคร้ตะไคร้กับตะไคร้เหี่ยว เราจะเอาไปค้างมาเนี่ย
ฝนตก
มันใกล้สิชุกเราคอยเติมน้ำทุกคนเลยมันจึงแซ่บนะ มันจึง เอาเนื้อเอาหนังคัก มันสะบัดละเดี๋ยวเราสิเอาน้ำมาเติมก็ทุกคนเลย เติมน้ำแล้วก็ล้างผักมาใส่ รอมันเดือดแล้วก็เฮาเอาผักมาใส่บัดนี้ทุกคนเลยเฮาไปล้างผักก่อน ผักกับเพิ่นปลูกแล้วขึ้นมางามขนาดผักกับตอนนี้ทุกคนเลย ใส่ ขี้แบ้แน่ขี้โง่ขี้ควายผสมกันแล้วขี้แกบ ใส่แนวนี้จังแซ่บทุกคนเลย ฮะ เอาสิไปใส่ พดละทุกคนเลย
ปล่อยแล้วก็ขึ้นมากินข้าวเร็วเพิ่งเจอ กินละ
อ๋อต้องเสือผักหลายๆนี่แซ่บได้นะ สุดยอดเลยมันนี่นะ อ๋อต้องหอมขนาดโลด อ๋อต้องเป็นแต่แซ่บละ
ฮัลโหล ฮัลโหล มาโคเว่ทำเลย หมูอ่อนเด้หมูอ่อนเด้ กดมันอยู่เนาะ
หอมคักเลยนะ ใส่ผักหลายแซ่บได้เลยหอมจำนี้ล่ะ เบิ่งตอนมันก็เป็นแต่แซ่บกูตอนโลดขนาดน้ำก็คุ้นเลยนะ บ่าวไทยน้อยบ่มาสีของแล้วเพิ่น ตรงให้เขาอันนี้เอามือฝากคนอยู่บ้าน ไปนะเยอะละ
มาเด้อมาเด้อกินข้าวเด้อ สบายดีนะ คนมันคนมัน
ชีวิตติดมันทุกคนเอ้ยถุงนี่ คนก็ลงเม็ดอีละปู้ตายแล้วบัดนี้ มันก็บ่แห้ง
มีเงินแต่งแม่นั่นดอก ผลมาเนาะ เออก็ว่าพยายาม
เต็มเตะพวก เยอะข้าวแห้งอะเบิ่งมาน้อยกะ
ผักนะ ถอนได้มันบักหลายหนึ่ง หาแบกนี่เนาะ เก่งเหมือน
ได้โลดจะไปหาเสื้อได้มันครับเอา กำหายเก่าหน่อย
อันนี้
เก่งคักแต่ทางมา
น้ำยาถุงเหอะทีเดียว
ดำ
ขอชมต้นเนาะ มาน้อยเยอะ
เยอะข้าวแห้งไอ้เบิ่งหมาทุกคนเลย คักคักทุกคนเลย
อืม
อืม คักขนาด เออนั่นเลย <laughs> อายกล้องเลยทุกคนเลยหลานเพิ่นก็บอกขอเข้ากล้องนะ โอ้ยข้าวแห้งมาไว้
ตอนใหญ่ หนังหยาบ
มันคักเลย
หนังหยาบ มาเริ่ม
แซ่บขนาดทุกคนเลย
อืมคักฮะ
ประตูกินข้าวก่อนทุกคนเอ้ย กันคลิปนี้ค่อยก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้ก่อน เอาไว้คลิปหน้าพบกันใหม่นะขอขอบใจเบิร์ดชูคู่ทุกคนที่เข้ามาติดตามและก็รับชม